ไปแล้วค่ะพี่น้อง ต้นไทรใหญ่ เอาเลยจ้า ปลาข่อปลาเข็งมันมากินหยังอยู่ล่ะนี่
ปลาข้อก็กินอยู่นี่แหละแม่
ปลาข่อปลากะแยงมันมากินอยู่ล่ะนี่ติ
ปลาขะแยงปลาเข็ง กินอยู่นี่รถ
กินน้ำเขาสุมือเนี่ย
อ๋อ
น้ำเขา
เอากินไป
ครับ สิ้นเดือนจังเบิกขึ้นแค่เดียว
ติ อ๋อ
เออกินน้ำเบิร์นมาให้นอก
ได้หยังกินล่ะ ได้อะไรกินน่ะ
หลายอย่างอยู่แม่ สมผัก
ผู้เอไปซื้ออย่างตลาดผมแม่
อ๋อ
แม่
อันส้มปลาจ่อมนี่อย่ากินเยอะ
เออส้มปลาจอม
เออนี่ ๆ เอามาให้แม่จักพวงแหน่แม่สิไปกินกับปลาแดกบอง
ส้มส้มปลาจอมเนี่ย อาจารย์ยศเอาให้นะ
แม่มักกินดิบเดะ แม่บ่มักลวก
เย็นดีดี
ใส่ถุงไม่มีถุงเหรอ ถุง
อันนี้ใช้ถุงให้แม่ซะเขาเขาเอานี้ไว้
อืม ๆ เอาพวงเดียวกินบ่หมด
ถุงให้แม่
อ๋อ ตอนนี้เก็บตกตอนเช้า ปลาร้าบอง ขอบคุณค่ะ อันลวกข้อยบ่มักเดะ ข้อยมักกินดิบอ่อนอ่อนกับปลาแดกบองมันแซ่บ
ครับ ผมว่ามันเปลี่ยนว่างั้น
นี่ล่ะ มันหืน ๆ แล้วก็แซ่บแซ่บ แต่กี้ข้อยก็ว่ามันหืนกินบ่ได้ เดี๋ยวนี้มัก
กินเข้าไปเฮ้ยเลย
มันขึ้นดังดีดี
ตอนนี้มาเก็บกกตกตอนเช้า ผู้ใดก็กินข้าวยามมื้อเช้ากินบ่ได้แหม แม่ต้องห้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงอะ กินข้าวงะ กินข้าวงาย ฮอดยามนั้นมันสิอยาก แต่ว่าตอนนี้กินบ่ลง บ่เคยกินแต่เช้า
แก้วอันแก้วบ่องอหย่างวะ
อ้าว เจ้าคือนั่งพับเพียบคือจั่งแม่ยิงแท้
แล้วผมมันควายไหมแม่
<laughs>
ขัดประมาณที่ตีลังกาซะละ
นั่งพับเพียบว่าแม่นพับเพียบเรียบร้อยหมาน้อยจั่งบ่เลีย
หมอ
มาหน่อยมาตกปั๊บ
<laughs> อ๋อ กินไป แผนกรถครัว แผนกรถบัส
อย่ามันพุ่งเหรอ
พุ่งไปใส่อั่น
แผนกรถนี่มันมันต้องกินก่อนเพราะว่า
ได้พุ่ง
เวลาเดินทางเขาบ่ได้ลงคือ
มื้อนี้คิดว่าสิกินหยังมื้อนี้ครูเอ๋จะกินอะไรวันนี้น่ะ
ติดศอก ติดศอกผู้เอด้วยนะ
ฮะ
วันนี้อยากกินอะไร
อ๋อ
ข้าว
ก็อยากแนวเดียวแล้วขอบคุณเลย
เอ้า มื้อนั้นเจ้าบ่ได้กินนำเขาติ
กินแต่คนรู้ก็กินอีกได้
อ้าว โอ๊ย เนาะ โพดโพให้เนาะ
แนวรอบมากแม่น่ะ
ติ ชอบเป็น ชอบเป็น ส ดักเด็กเส้นใช่ไหม กินเส้นใช่ไหม
ต้มน้ำปลาแดกก็คือหนูก็กิน
เออ มักเส้น ต้องไปอยู่นำ
เอาเดี๋ยวมื้อแลงซื้อให้ยี่สิบบาท
อืม ไปอยู่นำ นำวงศา
น้ำปลาร้าในกระปุกพ่อใหญ่ดมน่ะเทห้ารถ
เออ ทางที่กินได้
เว้าเรื่อง เออ
เอาก้อนมาน้ำปลาร้า
แม่ก็งึดตอนแล้ว
เออ มันมัก เลามัก เลา เลามักกิน เลามักกินเส้น อืม หมู่ อั่น บ้านสาวน้อยมักเส้นซุคน ชอบกินเส้น เพราะว่ามันมีตลาดอยู่ตรงนี้แม่นบ่
ต้มน้ำปลาแดกใส่กะปิน้อยนึง
อ๋อ
ให้ขอบคุณร่างหมู
ว่าข้อยมักข้อยก็บ่เฮ็ดกินจั่งซั้นจักเที่ยดอก <chuckles> คันบ่ซั้นก็มีแต่ก้อยซื่อซื่อ ก้อยใส่น้ำปลาแดก
เนาะ
เออ
พริกป่นใส่บักนั่นอันนี้ใส่ว่าติ
แม่น อือ ๆ
ตำใส่บะฮุ่งซะแล้วผมอ่ะ พวกพวกเขาเลย
ตำซั่วตำเซี้ยว่าติ
มากไปแต่
คือโดนโดนเป็นเดือนเป็นนั่นพู้นล่ะจั่งคิดอยากเทื่อหนึ่งตำส้ม
เอ อเอา พี่น้องแต่ละคน แต่ละหม้อง แต่ละบ่อน กินกันไป เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย กินแล้วก็ให้เดินทาง เอ่อ เดินทางอยู่รอดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแรง ทุกคน รถทุกคัน ทุกชีวิต ทุกดวงใจ ให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ พ่อโดมก็ดาย พาทีมงานไป ค่อยค่อยไป ค่อยค่อยมา อย่าให้เขาแซงได้
โอ้ยมีแต่เขาแซงแล้วแม่
<chuckles>
พ่อโดม
มันแซงเขาเขาเนี่ยเหรอ
พ่อโดมพ่อโดมแม่ดม
เออ พ่อโดมแม่โดมพ่อโดม
พ่อโดม แม่ดม หรือพ่อโดม แม่ดม
โอ้มีแต่โดมตินี่ โอ้โฮ มีแต่โดม
<laughs> อันนี้ อันนี้แม่ดม อันนี้พ่อดม
อืม
พ่อโดม
โอ้มา มากินนำกัน
แม่ดม
โอ้ จั่งซั้นดอก
กระเทยปลาอ้อยไปทางไหน
อันนั้นชนิดเหล้าขาวดอกนั่น บ่ปากบ่ติง <chuckles> สิงห์เหล้าขาวเดะ บ่ปากบ่ติง ยิ้มอย่างเดียวแหม ยิ้มอย่างเดียว ผู้ใดว่าหยังยิ้มอย่างเดียว ผิดบ่ถูกก็ตาม
อืม
ยิ้มอย่างเดียวค่ะ อันนี้ก็ผู้หนึ่งอีก นั่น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 
ออกทางไหน
เออ
ยิ้มอย่างเดียวคือกัน
มันออกมาได้
บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าเป็นแบบใด
ก็เลี้ยวซ้ายไปกลับทางไหนไหม
โอ้น่าว่าไปกลับ บอกเราไปกลับหน้าโรงพักอ่ะสุยง
กลับได้โรงพัก
ไปกลับหน้าโรงพักอ่ะ
ไปค่อยมา ค่อยไป ค่อยไป ค่อยมา ไปแล้วบัดนี้ไปแล้ว คุณแม่จะเดินต่อแล้ว เพราะว่าตอนเช้าคือเจ็บตก ดูลูก ๆอันนั้นอะ
ก็ตามด้วยผลไม้
ฮะ
แล้วกินผลไม้
ดีแล้ว
ตลาดเช้านะ
เก็บตกตอนเช้าอะ มาฝ่ายทางนี้ก่อน หายงยุทธ วงศ์ซองก่อน ผู้ใดไปตลาด ไผไปตลาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ให้แม่ได้ยัง
เอ้า ไปแล้วติ
ว่าท่านได้ไป
ทำความสะอาดแล้วบ่
ทำแล้วแต่ว่ามันเกินประมาณ
มันหลายแรงติ
มันเยอะเกิน
กันสี่คนเลย
โอ้ย มันหลายโพด
เยอะเกิน
โอ้ กินข้าวแล้ว
ยังเลยแม่ ไม่รู้จะได้อะไรกินได้อะไร
อันนี้ เอาไปกินกับปลาแดกบอง
คา
ข้อยมักกิน
ได้ลวกเสียบเลย
ข้อยบ่ ข้อยบ่มักลวก ข้อยมักกินดิบดิบเลย เฮ็ดจั่งซี้
อืม
ปอกปอกแล้วก็กินกับปลาแดกบอง ข้อยมัก ข้อยว่ามันแซ่บ
เก็บบอกมีติแม่
มี ปุกน้อยน้อยเขาเจ้าเอาให้
เดี๋ยวสิกินแต่ของอีแม่อย่างเดียว
อิ่ม
บ่ ของเรา ของเราหมดแล้ว แต่มื้อนั้น เดี๋ยวบองใหม่
เอา
มันบ่มีปลาแดก
มื้อนั้นเอาเฮ้ยเจ้าปลาแดกมาใส่พะนะ
คุยหมดเลยไหม
เอามาแต่ของแม่
ติ บ่แม่นปลาแดกอันนี้มันบ่แซ่บปานใดเดะ
โอ้ยจำว่ามันแซ่บเพิ่นว่า
ปลาแดกอันนี้บ่แซ่บปานใด มันต้องปลาแดกปลากะดีมันจั่งแซ่บ กับปลาขาวแหมปลา
เพิ่นเลยว่าจำว่ามันแซ่บเจ้าขึ้นเอามาหน่อยเถอะเอาแม่เล่าให้เจ้านี่
มันบ่บองหลาย
เดี๋ยวอันมือรุ่นแวบเข้าบ้านเสียวปลาแดกอยู่เฮียนปลาขาวหน่อยมาให้
มื้อนั้นบอง เออ ปลาขาวมัน มันสิเป็นปลาขาวแหม คัน คันมีปลาขาวซอยแล้วก็ปลาขาวอันนี้น่ะ ปลาขาวเจเนี่ย เอามาโลด
ปลาขาวยายเรามาตัดหัวตัดหัวไว้
อืม เออ นั่นล่ะ ๆ เอามาบอง เอามาเลย แม่สิบองให้กินแซ่บ ๆ
แดกอีแยไปนะ
แม่เลามักเนาะปลาแดกนง
ปลาแดกนง
เราบ่มัก
อืม
เสียเด้แม่
บ่ ๆ มันโหน่ง มันบองบ่แซ่บ
มันบ่ซ้ำโนงเด้แม่มันหอมเด้
มันแหยด อืม คันสมมุติว่าปลากะดีเนี่ย
พ่อ
เราก็บองแซ่บ ตำแหลก ๆ เลยบ่ได้ฟักยาก
ไปบ่ตลาดบ่เรา
มื้อคืนนี่เป็นหยังคือวุ่นวายหลายแท้
คนเยอะ
แบบนี้บ่ไหวเดะหยุด
บ่บ่บ่
บ่ไหว แบบนี้บ่ไหว มันวุ่นวายกับเรา
จนว่าเฮาย่างบ่ได้แล้วเนี่ย
จนว่าย่าง
คุณเนี่ย
มันเป็นการที่วุ่นวาย
บ่ได้
ต้อง ต้องแบบว่ามี มีขอบเขต
มีเซฟมี safe zone
นี่หยุดแล้ว
มันต้องมีขอบเขต
บ่ไหวบ่
อันคันประตูเนี่ย คือล็อกไว้เลย
แม่น
เนาะ
ให้แต่คณะกรรมการ ยามคณะกรรมการเพิ่นสิขึ้นมา
จนว่าย่างบ่ได้เมื่อคืนจักสิว่า
ปราศรัยจั่งค่อยจั่งค่อยเปิดให้เพิ่น
จนย่างบ่ได้
อันนี้เข้ามาแต่แรกนี่ ซ้ำบ่หนำพู้น บูเข้าไปฮอดอุ๋งอิ๋ง
เออ
เขาแต่งหน้าอยู่ปานใด เราบอกว่าเวลาแต่งหน้าอย่าให้คนเข้ามาหาเจ้าของมันวุ่นวาย ก็บ่ฟังบัดนี้ เอฟ ซี น่ะ มันบ่ได้บ่ได้บ่ได้
มีแต่อยากเห็น
มันต้องมีขอบเขตบอกว่า เวลาน้องแต่งหน้าน่ะต้องรออยู่ข้างนอก อย่าเพิ่งเข้ามา
แต่เรา แต่เราอยู่นำกันเราก็บ่ไปกวนนางยามนั้นเนาะเป็นมันเป็นส่วนตัวเขาแหม
แม่น อันนี้มันไม่ได้อะ ก็รู้อยู่ดอกว่ารักว่าแพงเนาะ
อืม
แต่เฮาอยู่นำนางเฮายังบ่กล้าไปวุ่นวายเรื่องส่วนตัว
แต่ว่าแต่ว่ามันต้องมีขอบเขตอะ มันต้องมีกฎก กฎกติกาเดะ
เกิน
มัน มันไม่ได้อะ แบบนี้ต้องบอกหนุ่มโจเลย หนุ่มโจไม่ได้
เออ
เขาพักเขาหยังตั่ว
ต้องมีมันต้องมี safe zone
ทำอย่างเงี้ยมัน มันวุ่นวาย ในการทำงานของเราแล้วลูกน้องเราอีกเยอะแยะ
แล่นบ่ได้พู้นล่ะเมื่อคืนนี้
คิดเบิ่งว่าไปเอาหัวมาใส่นี่ ทางสิไปนี่ก็บ่ปะ บ่มีนี่
ไม่ได้ ๆ ๆ แบบนี้ไม่ได้เลย
จนว่าใจร้ายเมื่อคืนนี่ โอ๊
ป๊าดข้อยว่ามันมาหมดบ้านพู้นแหล้ว
ย
แม่น
เข้าไปในซุ้ม เข้าไปในหลัง หลังร้านข้อยว่ามันมาหมดบ้าน
มาแล้วแหม
คณะกรรมการขึ้นเวทีข้อยก็ว่ามันมาหมดบ้านคือกัน
มาหมดอำเภอนั่นล่ะ
เออ หลายแรง หลายแรง โอ๊ย บัดนี้ โอ๊ย เดี๋ยวข้อยปิดคลิปก่อน ข้อยจั่งสิเว้าพื้นคน